คนเอาเยอะ เอาแบบเนี้ยความรู้เรื่องตัวต้องเกิดตั้งนานแก๊ปนี่แหละ ไม่ได้ไปบ้านเดียวกัน
เอา ให้รถขึ้นรถครับตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมง นะครับ ย้ายรถเมื่อบ้านครับผมเดินทางกลับอุบลครับ ขอให้น้องๆเดินทางปลอดภัยครับผม ออกมื้อเช้าครับผม เอาขี้ตมขี้ดินขอนแก่นเมื่อนำ เวลาเอาเมื่อล่างอยู่บ้านเฮา
โอ้ยจังไงออกรถแล้วนะทำงานอีกงานนึง
ไงทวนๆไป ผู้แลนน้ำกลนกับเบิงระวังไทยกัน ค่อยไปค่อยมา มีไฟกับไปง่าย ของแต่ของบ่มีไฟเนี่ยลำบาก เพราะหยังดอกขั้นหนึ่งปิดท้ายเอา เวลามีหยังมันก็จะได้บีบให้กันเอาสเตมัดดีๆ เอาสเตมัดบ่ต้องมัดหูมันมัดพีรถสิ มัดนี่ตัวนี้ดึงลงมานี่ มีจักเส้นเอามาจักเส้น บ่ไอ้สเตที่จริงสเตอยู่เฮือนมันมี4เส้นพุ่นเด้ มันเอามาจักเส้น โอ้ยมันมือเอามาคือเนาะ มันมีหลายเส้นกว่านี้ เอามัดเอาแก้วออก ดึงดีๆ
มัดมีหลายเพิ่นที่ว่าเดินทางไกล
ไกลดีบ่ ไกลเรียนบ่
การที่ว่าเดินทางไกล
เส้นหนึ่งอยู่ทั้งรถนั่นโซ่ ระวังรถทั้งหลัง แทนที่จะเอาหูโยกมันมานำกับบ่ออกมา อยู่เทิงรถ เส้นหนึ่งอยู่เทิงรถรถปิกอัพ บ่ได้เอามา มัดดีๆเกี่ยวอีก เกี่ยวขึ้นไปอีก แกบอกบ่นั่น ฮะ
มันกันน้องว่า
ยังดอกมีรถแล่นน้ำกลนอยู่เบิ่งซอยกันเอา เออนั่นละอยู่แล้วสำนักก็อยู่แล้ว มีเสือกอยู่บ่
ถ้ามันเสียก็ไปซื้อเอาใหม่แต่ว่าลักเสียผ้าเสียจังซื้อเอา
สุดแล้วบ่หลังคาพับลงอีกได้อยู่บ่
สุดแล้ว
บ่
นอกจากสิพ้นน่ะมันย้อนลงอีก
นี่ถือมือเห็นบ่นั่น
แต่นี่มัน
ถอดตะขอออกก่อนน้ำพ่นน่ะ
โอ้โหเขาผีเลย
ฮะ
โอ้โหข้างหน้า
สีสอดไปดึงห้อยล็อกใส่ฟังนั่นไหม
เออ ฟังก็ลอกแล้ว
เอาสั่นถอดมา
พ้นหรอกว่าอย่าง
ถอดบ่ได้มันตีหัว
แล้วเบิ่งไฟแน่เบิ่งสายไฟนั่นล่ะ เดี๋ยวดึงออกก่อนดึงออกอีกก่อน ขันมันอันนี้อำพ่นออกมาเกี่ยวพี่ เกี่ยวพี่เลยแม่นเกี่ยวพี่มันจังพันมาเลยเออพันมา ให้มันแน่นไปเลยนะ
ดามสูงไว้บ้าน
เออ บ้านเฮาก็ล็อกใส่โซ่ไปเลย สร้างมันต้องลามโซ่ได้สร้าง เจ้าสอดมาพี่ก่อนเลยไหมเออพันเข้าไปก่อนน้ำพ่นพันเข้าไปอีกพันเป็นเกลียวมาเลยนะบ่เออพันเป็นเกลียวคือ แมน มานี่สอดนะพี่ หลุดไปเออนั่นน่ะก่อขึ้นไปบัด นั่นแล้ว ย่านก็บ่เป็นหยังออก ว่าแตะลามไว้ ดึงขอดโซ่มาอีกก็ได้นะเขียด ดึงมาหาขอดโซ่อีกดึงมาอีกก็ได้มันย่านโพดเออ ดึงมาอีก นั่นแล้วเออ ล็อกได้ปะ แมน <laughs> ขันบ่มัดเอา แมนสอดมาเลยพ่นแมนนั่นแล้ว มีแต่ขออยู่ดอกเออ บ่สำนั่นก็อยู่แล้ว
โอ้ยใส่ดอก น้ำล้าง
พูนไปล้างอยู่เฮือนบนล้างมือ ล้างน้ำแฟบออก ขวดจนเหี่ยวหมดแล้ว มันร้อนเนาะ เตรียมตัวเดินทางกลับอุบลครับผม เอารถขึ้นแล้วนะครับ เอาเป็นรถปิกอัพหยังคือบ่มีฝาหน้า
ผมพอดียังบ่ทันเลยเอามาขี่ก่อน
รถผู้ใดล่ะ ฮะ ไม่หยังคือถอดออกเมื่อแต่ นี่ยังล่ะคือถอดออกเมื่อ ผู้ใด
เก็บแต่มือแต่ว่า
อีหยังคืออัน อะไรคือ อีหยังมันคือบ่มีฝาหน้า
ไปได้อยู่
โอ้
ของผมปลอดภัย 100% นะครับ เจ้าเสียบ่นี่
ไป ไปเลยบ่นี่ เออ เดี๋ยวอ้ายก็สิแล่นนำก้นออกไปนี่แหละ ไป
ดีแล้วล่ะ บ่เกี่ยวของมันเท่านั้น
ครับ
บ่กี่ได้ดอก
เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวนำก้นกันเข้าไปครับ
บัดนี้พ่อสามใน
ได้อยู่ครับ ไก่สามอยู่
แต่ว่ามันนั่น มาเกี่ยวกับว่ามันกันแค่หลาย ว่ามันไฮ่นาน้อย ว่า
<laughs>
มันก็แต่ว่าก็ราคามันก็ถือว่าอยู่ทางบ้าน
เอา เรียบร้อยครับผม ไป เดี๋ยวเฮาเข้าบ้านใหญ่คือกัน
ถอยรถดีกว่า
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย